คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น เคยเคยรักกันเบาๆ
กำหนดตารางแจกแจงความถี่ ซึ่งแสดงคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ดังนี้ คำถามคือ จงหาค่าของข้อมูลที่ตรงกับตำแหน่งของเปอร์เซ็นไทล์ที่ หกสิบ
วิธีทำนะครับ เราก็จะหาความถี่สะสมก่อน โดยช้อยที่หนึ่งจะได้แปด ช้อยที่สองจะได้ยี่สิบ ช้อยที่สามจะได้หกสิบ ช้อยที่สี่จะได้หนึ่งร้อยแปด ช้อยที่ห้าจะได้หนึ่งร้อยสิบหก ช้อยที่หกก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อไปเราก็จะหาขอบบนนะครับ โดยช้อยที่หนึ่งจะได้สี่สิบเก้าจุดห้า ช้อยที่สอง ห้าสิบเก้าจุดห้า ช้อยที่สาม หกสิบเก้าจุดห้า ช้อยที่สี่ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ช้อยที่ห้า แปดสิบเก้าจุดห้า ช้อยที่หก เก้าสิบเก้าจุดห้า ต่อไปเราก็จะหาเปอร์เซ็นไทล์ที่หกสิบ มีสูตรว่า เปอร์เซ็นไทล์เท่ากับ อาร์ เอ็น ส่วนด้วย หนึ่งร้อย แทนค่าจากสูตรนะครับ เปอร์เซ็นไทล์ที่หกสิบ เท่ากับ หกสิบ คูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย เมื่อเราตัดทอนก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ต่อไปเราก็จะเทียบตำแหน่งนะครับ ข้อมูลของเราจะอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดห้า กับ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ส่วนตำแหน่งของเราจะอยู่ที่ หกสิบ กับ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตำแหน่งที่เราหามาได้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง จะอยู่ระหว่าง หกสิบ กับ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตำแหน่งที่ หกสิบ อยู่ห่างกับ เจ็ดสิบสอง คือ สิบสอง ตำแหน่งที่ หกสิบ อยู่ห่างกับ หนึ่งร้อยแปด คือ สี่สิบสอง ส่วนข้อมูลที่ หกสิบเก้าจุดห้า อยู่ห่างกับ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า คือ สิบ ส่วนข้อมูลที่เราจะหาเปอร์เซ็นไทล์เรายังไม่รู้จึงใส่ x ก่อน เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วก็จะได้ x ส่วนด้วย สิบ เท่ากับ สิบสอง ส่วนด้วย สี่สิบสอง เมื่อนำมาตัดทอนกันก็จะได้ สองจุดห้า เมื่อเราได้ข้อมูลแล้ว เราก็จะนำมาบวกกับข้อมูลที่ หกสิบเก้าจุดห้า เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ดังนั้น ข้อมูลที่ตรงกับตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ที่ หกสิบ คือ เจ็ดสิบสอง นะครับ